ครับผมวันนี้ก็ผม Nominasai นะครับผมและวันนี้นะครับก็อยู่ในเกม LineRanger กันอีกเช่นเคยนะครับผมและวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะครับ ผู้สร้างยุคสมัยของนักเลงมันจิโร่นะครับผมเกียร์อาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะครับผมก็เป็นเกียร์ที่ผมไปเปิดมานะครับผมในคลิปก่อนนี้นะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ที่ผมเปิดเล่นๆกับเพื่อนนะครับ ก็ออกมาเป็นเข็มขัดคล่องตัวลีโอนาร์ดนะครับผมก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปรีวิวบาร์ไอ้ไมกี้เลยนะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าไมกี้นะครับผม ดูคนแรกนะครับมันจิโร่ร่างแรกนะครับร่างแรกคนแรกเฮียอะไร นะครับผมหัวหน้าแก๊งมันจิโร่ ไมกี้ผู้ไร้เทียมทานมันจิโร่นะครับผม คือไมกี้เนี่ยมันเป็นฉายาที่มันจิโร่ตั้งขึ้นมาเองนะครับผมจริงๆเขาชื่อมันจิโร่นะฮะ ผมจะเรียกว่าไมกี้หรือมันจิโร่ดีเนี่ยไมกี้แล้วกันนะครับผมไมกี้เป็นสายว่องไวธาตุไม้นะครับผมมีแร่ที่น้อยนะครับผมความเร็วในการโจมตีเร็วนะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วนะครับผม ทักษะความสามารถนะครับผมทักษะหมุนตัวเตะหรือท่าเตะหัวรถไฟนะครับผม ยกเลิกภาวะอมตะของศัตรู5วินาทีนะครับผมสร้างความเสียหาย30เท่าของพลังโจมตีลงในพื้นที่ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ 5% ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 50% นะครับผมก็พูดง่ายๆคือ มันจะยกเลิกอมตะศัตรูได้นานสูงสุดถึง5วินาทีนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหาย30เท่าก็คือเป็นธาตุไม้ที่สร้าง damage นะครับผมและก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์คือเมื่อศัตรูเนี่ยโดน buff อะไรเข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วมีการล้าง buff เนี่ยถ้าหากว่าตัวนี้ใช้ skill ไปโดนนะครับผมก็จะทำให้ buff ข้อ buff เสียที่มันล้างออกไปแล้วมันกลับมานะครับผมพูดง่ายๆเลยนะครับผม ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู 50% คือทำให้ศัตรูเนี่ยโดน skill ง่ายขึ้นนะผม 50% เลยนะ มาดู skill 2นะผมเครื่องรางนะผมหยิบเครื่องรางออกมาจากกระเป๋าและจมอยู่กับห้วงความรู้สึกนะครับผมก็คือเป็นการ buff นะครับผมเพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 30% 10 วินาทีนะผมคือทำให้ skill ของเราแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ reset เวลารอทักษะของ ranger พรรคพวกส่วนหนึ่งก็คือทำให้ฝั่งเราเนี่ยมี cooldown skill ที่น้อยลงนะครับผม ผมก็ได้ skill บวกมาจากเข็มขัดนะครับผมก็คือจะเพิ่มอัตราการแม่นยำของทักษะได้เพิ่มอีก 3% นะครับผมก็สูงสุดน่าจะประมาณ 20 มั้งหรือ 10 ไม่รู้น่าจะ 10 15 มั้ง นะครับผมถ้าเป็น hyper ก็จะเพิ่มอัตราแม่นยำทักษะ 40% และก็ลดเวลาเหลือ 7 วินาทีนะครับผม ความสามารถกลุ่มของโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผมก็จะเป็นการพลังชีวิตนะครับผมก็คือถ้าเราใส่ ทีมที่เป็นโตเกียวรีเวนเจอร์เข้าไป2ตัวขึ้นไปนะครับผมก็จะทำให้ได้พลังชีวิตเยอะมากขึ้นนะครับผม ความสามารถ hyper นะครับผมเป็นความสามารถโดดเด่นเลยนะครับผมก็คือหยุดปฏิบัติการนะครับผมหรือพูดง่ายๆคือหยุด5วินาทีนั่นเองนะครับผมเมื่อเรียกออกมาจะมีโอกาสทำให้ฝั่งศัตรูติดความสามารถหยุด5วินาทีนะครับผมและ โดยทั้งนี้นะครับผมโอกาสติด 5 วินาทีเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับว่าเราปล่อยมากี่ตัวนะครับผม ความสามารถ 9 ดาวครับผมก็จะมีฟื้นพลังนะครับผม แล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ต่อต้านการยิงน้ำแข็งพายุหิมะนะครับผมก็ ประมาณนั้นนะครับผมความสามารถ hyper ที่ดีผมว่าเป็นฟื้นพลังกับยิงน้ำแข็งนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับผมเป็นพลังโจมตีกาย1 ล้านนะครับผมอันนี้ยังไม่ max นะเดี๋ยวผมรีวิวตอน max อีกรอบนึงนะครับผมน่าจะ max ภายในเดือนนี้ได้อยู่นะครับผม พลังชีวิต4 ล้านนะครับผมในจังหวะนี้นะครับผมความเร็วในการโจมตี167นะครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่100ก็คือปานกลาง ก็ค่อนข้างไปทางเร็วนะครับผมระยะโจมตี300นะครับผมตีไกลอยู่นะฮะ เวลารอทักษะ skill ก็คือ8วินาทีแล้วก็เวลารอทักษะ skill 2ก็11วินาทีนะครับผม max น่าจะเป็น8วินาทีนะฮะ skill 2นะ อัตราการหลบ skill 30% นะครับผมต้าน skill ไม่มีเลยนะครับผมแล้วก็ cooldown Ranger 8.7 วินาทีในบวก6นั่นเองนะครับผม ลืมดูแร่ธาตุหรือเปล่าโอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ลืมดูแร่ธาตุนะครับผมโอ้ยเนาะ อะไรวะเนี่ยตื่นเช้ามาก็เบลอนะครับผมต้องรีบ อัดคลิปแล้วก็ไปโรงเรียนนะครับผม โอเคมีคนทักมาแล้วแฟนผมเองนะครับผมไม่หาอะไรวะ แร่นะครับผมร่างให้ร่าง ultra อยู่ที่ 1,730 นะโอเคนะโอเคโอเค ไปลุยกันเลย แหมจะตื่นเต้นแล้วสิครับไอดีนี้ก็รีมาแล้วก็ได้มันจิโร่แล้วก็ไมกี้นะครับผมมันจิโร่แล้วก็ไมกี้เฮียอะไรวะ มันจิโร่แล้วก็ดาเคนนะครับผมหรือ อะไรอะไรเคนเคนนี่แหละริวเคน นะครับผมรีวิวกันเลยนะครับผม skill แรกคือเครื่องรางนะครับผมก็จะชูเครื่องรางมาแล้วยิ้มแล้วก็จมปากอยู่กับห้องความรู้สึกนะครับผม ไหนโชว์ skill หมุนตัวเตะให้ดูหน่อยสินะครับผมอัตราการใช้ skill น่าจะไม่เยอะโอ้มาแล้ว โคตรเท่นะครับผม คือเป็นไมกี้นะครับผมที่แบบ โคตรไมกี้นะครับผม <laughs> มีท่าเตะประจำตัวนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ชื่อท่าเตะหัวรถไฟนะครับผม มันชื่อท่าเตะหัวรถไฟนะทำไมแม่งตั้งว่าหมุนตัวเตะวะ คือเอาตามความเข้าใจง่ายเลยใช่ไหม เอาเบอร์นั้นเลยใช่ไหมนะครับผม <laughs> แต่ก็ได้หมดนะผมจำได้อยู่ว่าเป็นท่าเตะหัวรถไฟนะครับผม โอ้ ปุ๊บปุ๊บ นี่ชูเครื่องรางออกมาแล้วนะครับผม เราสังเกตได้ง่ายครับผมเมื่อเขาจะใช้ท่านะครับผมเขาจะถอดเสื้อออกนะครับผม เหมือนจะไม่ใช้เลยนะเนี่ยรอบนี้ก็ได้ชนะไปแบบ easy เลยนะครับผม ซึ่งผมก็อยากได้เกียร์ธงของตัวมันมากเลยนะเป็นเกียร์ที่ดีมากๆนะแล้วผมอยากได้มากๆนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของมันก็มีอยู่คือมันไม่มีลด cooldown นะครับผมลด cooldown Ranger ในเกียร์ของธงนะครับผม มึงเอากระบองมาพูดกูมึงตบปากให้นะครับผมโอเค มาอีกสักรอบนึงนะครับผมเผื่อไม่เห็นผลไม่เห็นภาพนะครับผมถ้าเตะหัวรถไฟจะได้ใช้ไหมเนี่ย มานะครับผม buff หน้าป้อมนะครับผม buff ค่อนข้างอยู่ชิดป้อมเลยนะครับผม มาดูกันโอ้ด่านกว้างๆแบบนี้นะครับผม น่าจะได้เห็นกันเยอะอยู่เตะไหมเตะ เตะเถอะนา เตะเถอะนาไม่ใช่เตะแบบนี้นะผม <laughs> ที่ผมพูดคือมันโดดเตะเถอะนา ไหนถอดเสื้อโชว์หน่อย โอ้โหไม่ออกเลยคือผมไม่ได้ใส่อัตราการใช้ skill นี่ไงนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผม สำหรับไมกี้นะครับผมก็ยังคงอยู่ในตู้นั่นแหละนะครับผม <laughs> แล้วเราเพิ่มโอกาสรอบที่2ก็ได้นะครับผมคือแม่งไม่น่าจะออกให้ ID อื่นผมอะแม่งมีอยู่4 ID แม่งออก ID เดียวนะครับผม <laughs> ออกยากชิบหายเลยนะครับผมคนอื่นแม่งออกง่ายๆกันนะผมนี่แม่งต้องรี ID เอาอะID หลักก็ไม่ออกนะครับผมน่าจะได้เล่น ID นี้นานอยู่นะเนี่ย นะครับผม ก็ไมกี้ผู้ไร้เทียมทานนะครับผม <coughs> หัวหน้าแก๊งของตัวมันนะครับผมที่ถึงตัวจะเล็กแต่ก็แข็งแกร่งและมีฉายาว่าไมกี้ผู้ไร้เทียมทานนะครับผมคือไอ้เหี้ยนี่มัน คุณไมกี้คุงนี่มันแหกทุกกฎแล้วนะครับผมของการเป็น นักเลงนะครับผมคือตัวเล็กชิบหายแล้วก็เตะแรงแรงนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวผมไป ทำอะไรสักหน่อยละกันนะทำอะไรไร้สาระ นะครับผมอัปเกรดอะไรอยู่เนาะผมกำลังผลิตของเพื่อใช้ในการอัพดาเคนอยู่นะแล้วคลิปต่อไปก็จะรีวิวดาเคนนั่นเองนะครับผม ริวงูจิเคนนะครับผมต้องไปอัพอันนี้นี่หว่าแล้วกูไป ผลิตอะไรอันนั้นวะ อันนี้ก็งงเหมือนกัน นะครับแป๊บนึงหาอะไรย่อยก่อน ID นี้ไม่เก็บสะสมนะครับผมจะเก็บแค่ ID หลักก็พอแล้วนะครับผม ID อื่นนี่คือย่อยได้ หน้าตาเฉยเลยนะ <laughs> นะครับผมประมาณนี้ โอเค เหมือนที่เราจะต้องทำคืออันนี้แล้วใช่ไหมใช่เนี่ยอันนี้นี่นะ ผลิตแม่งไป3อันเลยแล้วกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะ3อันน่าจะ 2-3 อันนี่แหละนะครับผม โอ้ my god มีคนทักมานะครับผมโอเคก็ แฟนผมเองแหละ <laughs> นะผมก็ไม่รู้จักว่ากูทำคลิปอยู่นะ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะผมว่าตัวละครตัวนี้เก่งพอสมควรเลยนะครับผมไม่ใช่เก่งพอสมควรนะมันค่อนข้างจะเก่งมากนะผมและมีความสามารถ hyper ที่ โหดร้ายทารุณมากนะครับผมและในบางทีนะครับผม ก็ แม่งมีคนทักโทรมาทำไมวันนี้ ก็เป็นความสามารถ hyper ที่แบกนะครับผมเพราะฉะนั้นถึง damage บางทีจะไม่แม่นบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผมความสามารถเขายังดีอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมจะรีบไปโรงเรียนแล้วนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพราะผมน่าจะโดนแฟนตบนะครับวันนี้สวัสดีครับ